สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับเช่นเคยนะครับพี่ๆเป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับที่ 12 นะครับตุลาคม 2567 ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับใน4ฮานอยของเราเมื่อวานนี้สายรูดก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆมา 3 รอบเนาะแต่สายเจาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะหลุดไป 1 รอบนะครับเมื่อวานนี้ ฮานอยกาชาดนะครับให้ 1 กับ 5 ผลที่ออก 5 7 6 1 3 เน้น 1 2เรามา 1 3 ใครรูดที่ 1 นะครับเข้าไปที่ 13 นะครับ ฮานอยพิเศษ 7 กับ 8 นะครับผลที่ออก 6 8 5 9 9 นะครับพี่ๆเนาะอันนี้ก็เน้น 84 เนาะมา 85ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 85 นะครับ 2 รอบนี้มาสายรูดนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ปกติให้ 4 กับ 1 ผลที่ออก 5 3 6 8 2 นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับไม่มารอบนี้ ฮานอย VIP นะครับให้ 1 กับ 7 รูด 7 ผลที่ออก 570 570 กับ 73 เนาะนะครับพี่ๆเนาะ ก็ในรอบนี้เน้น 74 เข้ามา 73 นะครับ ใครรูดที่ 7 นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะมาสายรูดนะครับ สายเจาะไม่มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ กาชาดนะครับผม กาชาดได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 1 กับ 5 นะครับพี่ๆรูดไปที่เลข 1 1 5 1 6 1 7 5 3 5 6 5 7 3 ตัว 5 1 7 นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษให้ 4 กับ 8 นะครับ 4 กับ 8 รูดไปที่ 8 เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานนี้ให้ 7 กับ 8 เนาะ วันนี้ให้ 4 กับ 8 8 2 8 3 8 7 4 2 4 3 4 8 นะครับ 3 ตัว 4 8 7 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อีกหน้านะครับจะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ปกติกับ VIP ปกติให้ไปที่เลขพี่น้องนะครับ5กับ4เนาะ5กับ4รูดไปที่ เลข4 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 3ตัวนะครับ5 4 6นะครับ4 6 4 8 5 6ในรอบ VIP ได้เลข9กับเลข5นะครับสายรูดให้ไปที่ เลข5 50 53 57 90 93 97 3ตัว9 5 7นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ4ฮานอยก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเจาะนะครับแล้วก็สายรูดด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ